สถานการณ์นะครับผมต้องบอกว่าต้องตามอย่างใกล้ชิดนะครับผมตอนนี้ก็มีการขู่ฟ้องกันอีกแล้ว <laughs> นะครับใครที่แชร์ต่อๆนะครับผม เรื่องอะไรทุกท่าน มาฟังกันดูนะ จะมีจอนนี่หรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่จอนนี่มันเป็นช่องแรกนะที่ที่ทำคลิปหรือเปล่า ผมไม่ค่อยแบบไปตามไปตามช่องไหนนะผมเป็นคนที่คิดอ่าเป็นคนที่คิดอ่าข่าวขึ้นมาเองนะครับผมในการทำนะ ผมไม่เคยแบบไปไปต่อข่าวอื่นนะคือยกเว้นในในบางในบางเรื่องเท่านั้นเองนะครับผมที่ผมนำแบบของเขามาลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียง ผมเห็นว่าเออนี่มันเป็นเป็นประโยชน์ไม่ใช่ว่าโอ้โหช่องนี้เอาเอามาเอามาเอามาไม่ใช่ผมอะทำเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในบางประเด็นเท่านั้นที่ผมจะขออนุญาตแบบดูดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อที่จะมาแชร์ต่อมาเล่าต่ออะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคทุกท่าน มาฟังเขาครับผมโอ้โหไลฟ์ของเขาเนี่ย ยังไงวะ ของเมื่อวาน นะครับทุกท่านของเมื่อวานเนี่ยมันชั่วโมงสามสิบหกนาที นะครับผมปาไปสี่คลิป ทุกท่าน ผมยำไปสี่คลิปนะ เออ แล้วรอบนี้เขากวนผมหรือเปล่าเนี่ย นะครับ <laughs> ผมคงไม่ไหวอยู่แล้วคือไลฟ์ไลฟ์ของวันเนี้ยสามชั่วโมงยี่สิบสี่นาที ตีไปยี่สิบห้านาทีมันสี่สิบหกวินาที กะว่าเอาให้ผมเดี้ยงเลยเหรอ ไม่ไม่ให้ผมได้หลับได้นอนเลยเหรอ นะครับผมก็ทำไม่ไหวหรอกเอาจริงแต่ผมก็จะพยายามเอาในส่วนที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยมาวิเคราะห์ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะที่เราจะเอาของเขามาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เอามาตำหนิติชม อะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดนะครับมันเป็นสาธารณะ นะต้องบอกกันแบบนี้โอเคนะครับไม่มีบิดเบือนอยู่แล้วนะครับผมอืมของจริงอะนะ อ่าซัดซัดกันตรงๆอ่ะโอเคมาฟังกันเลยครับทุกท่าน ทุกท่านอย่าไปคิดนะอุ้ยทำไมทนฟังได้ เราทำเพื่อกระบอกเสียงให้กับชาวพุทธให้ชาวพุทธทุกท่านเนี่ยร่วมกันมาเป็นกระบอกเสียง ว่าเรื่องนี้มันถูกหรือไม่ถูก นะครับเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรพี่น้องชาวพุทธมีสิทธิ์ที่จะร่วมกันพิจารณา เข้าใจไหมครับไม่ใช่ผมมาตัดสินนะผมไม่ตัดสินใครนะครับผมเป็นหน้าที่นำเสนอข่าว นะครับผม นะครับวันไหนที่ผมโดนฟ้องผมก็ไม่กลัวใครนะครับรอฟ้องกลับอย่างเดียว ถ้ามีคนฟ้องผมนะ เออ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
จัดที่ไหนจัดที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ แต่ว่าจัดในกทมแน่นอนนะคะ กทมแน่นอน แต่ว่าสถานที่ที่แน่ชัดเดี๋ยวจะแจ้งตอนเปิดรับลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็การร่วมงานเนี่ยก็คือร่วมฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
แต่วันนี้เราทำกล้องแบบนี้ดีกว่านะเพราะคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากเห็นหน้าน้องชัดๆอ่ะต่อเลย
ค่ะเห็นหน้าอาจารย์ชัด
นารีสวรรค์
ค่ะต่อเลย ค่ะ
แม่นกได้ยินเสียงชัดไหมคะเพราะว่า
ได้ยินเสียงชัดเจนเลยค่ะไปอยู่ปฏิบัติที่วัดตั้งแต่วันไหนคะเนี่ย
เสียงเบามากเลยจ้ะ
มาตั้งแต่วันที่สิบเก้า
ค่ะสิบเก้าค่ะ
ค่ะสิบเก้าค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อยู่ถึงวันจันทร์เนาะ
ถึงวัน ค่ะวันที่ยี่สิบสอง
อยู่บนเขาเลยค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ที่สุราษฎร์ฝนตกไหมคะแม่นก
ตกครับ
ก่อนหน้านี้ตกนะแต่ตอนนี้หยุดจุดสนิทแล้วค่ะแต่ก่อนหน้านี้ตกทั้งฝนทั้งลมเลยเนาะตกแรงอยู่
แต่ผม แต่ แต่ผมอยู่อยู่เกาะสมุย
สวัสดีครับแม่นกครับสวัสดีสามทุก
เกาะสมุยก็ตกตกทุกวัน
ตกสวัสดีค่ะคุณ
ท่าน
สวัสดีค่ะทนายต้อสวัสดีค่ะ
ต้นสวัสดี
ไงก็ค่ะ
เดี๋ยวรอเวลาก่อนเนาะ แต่ว่าเราร่วมพูดคุยกันก่อน
ทำไมแม่หน้าเครียดๆอะวันเนี้ย
นะคะ ในช่วงที่รอ
เห็นมีคนบอกว่าเมื่อวาน
ตรึง
เวลา
อยากฟังทนายต้อต่อ
อืมหลายคนยังอยากฟังต่ออยู่เลยเรื่องที่เล่าให้ฟังใช่ไหมคะ
สนุกมาก
อ๋อคุณต้อมีมีมีเรื่องคุยกันนิดนึงว่าตอนนี้มันเริ่มมีการโยงโยงเราไปในเรื่องที่เราแบบไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ค่ะมันมีคนหนึ่งที่โยงแล้ว
ยุง หาหาหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ได้เกี่ยวข้อง เราไม่ได้ตั้งใจ ฮะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เจตนา หรือเจตนา อ่ะ ว่ากันไปนะครับ ทุกท่านว่ากันดีๆนะ เอาให้แน่นะ
เราจะแจ้งความเพื่อดำเนินคดีแล้วก็เดี๋ยวใครที่นำนำข่าวไปลงต่อๆกันเราก็คงจะต้องดำเนินคดีอะเนาะเพราะมันไม่เป็นความจริง
ก็เตรียมเตรียมมาอยู่ครับโยง
อ้าว
โยงในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง
อ้าว ฟ้องอีกแล้ว
สิ่งที่เราไม่ได้ทำมาบอกว่าเราทำอย่างเงี้ย ก็ก็เท่ากับใส่ความครับทำให้เสียหาย
ใครบอกว่าทำ
ก็ต้องฟ้อง
ใครบอกว่า ธรรมราชทำ <laughs> แน่นอนว่าไม่มีช่องผมแน่นอน ผมถามว่า ใช่หรือไม่ จริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ฟ้องไป ศาลยก ยกปุ๊บ ฟ้องกลับปั๊บ นะครับผม <laughs> ทุกท่าน เอาจริง เออ คงจะมันกันเนาะงานนี้เนาะทุกท่านเนาะ เออ ยังเรื่องยังไม่เกิดเลยจะฟ้องกันซะแล้วนะครับผม โอ้ นะครับ เออ
ดำเนินคดีครับเห็นเห็นข่าวแว่วๆว่า เอ่อไม่รู้พูดถึงเราหรือเปล่าเห็นแต่บอกว่าจะไปแจ้งความในประเด็นนี้อ่าก็ก็แล้วแต่วันนี้ผมก็เข้าไปที่เอ่อทองหล่อก็ยังก็ได้คุยกับพนักงานสอบสวนอยู่ว่าเออเขาก็ดูแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะเขาก็บอกไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยแต่อีกฝ่ายพยายามจะโยงเนี่ย
เราคุยเรื่องข้อธรรมะกันแล้วเราก็คุยกันเรื่องนี้แล้วมันมีคนพิมพ์มาสอบถาม
เดี๋ยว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 ธรรมราช เจ้าเป็นทนาย เจ้าจะไปถามตำรวจทำไม ว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว ตลกอ่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อยสิ ตัวเองเป็นทนายแท้ๆนะครับผม ยังจะไปถามตำรวจทองหล่ออีก มาถามจอนนี่มาเดี๋ยวจอนนี่จะบอกให้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว ไปสาบานวัดพระแก้วก่อนไป เอาจริง กล้าไหม กล้าไปสาบานวัดพระแก้วไหม กล้าหรือเปล่า <laughs> ถ้าพูดกับผมนะผมบอกแล้ว ผมนี่แม่งดักคอทุกเรื่องเลย นะถ้าไฟกันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะในศาลนอกศาลเนาะหน้าสื่อในสื่อ ผมได้หมดครับ ผมบอกเลย จะเถียงสู้ผมหรือเปล่า แค่นั้น <laughs> อันนี้ผมพูดตรงๆนะ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนหลายคนคงยังไม่เคยเห็น นะครับ ผมไม่เคยยอมคนนะ อ่า นะ อย่าบอกนะว่าเก่งแต่เก่งแต่แบบนี้แหละ อยากเห็นหน้าบัลลังก์จอนนี่จังเลย เข้าไปนั่งดู เข้าไปนั่งดู แล้วจะรู้ว่าผม แบบนี้กับอยู่ในบัลลังก์หรืออยู่ตรงไหนก็ตาม ผมก็แบบนี้เหมือนเดิม นะครับ เออ นะเล่าให้ฟัง
เราก็แสดงความยินดีด้วยก็ไม่ได้มีอะไรพยายามโยงเพราะมันไม่มีเรื่องอะไรจะโจมตีน้องแล้วไงคะตอนนี้มันโจมตีคือหมดแล้วอะมันไม่มีเรื่องอะไรเขาเรียกว่าแบบ พูดจนมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะคือไม่รู้จะโจมตีน้องยังไงแล้วอะ
ก็
โจมตีจนมันไม่มีไม่มีข้อมาให้โจมตีแล้วไงคือโจมตีมันจะเป็นปีแล้วยังยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
โจมตีน้องเรื่องอะไร โจมตีน้องเรื่องอะไร ไอ้เรื่องแซะรางวัลนี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับน้องไนท์มันไม่เกี่ยวกับน้องไนท์ มันเกี่ยวกับใคร พี่น้องประชาชนคอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกัน จอนนี่ไม่อยากพูด เดี๋ยวหาว่าโยง
ก็ต้องบอกไปอย่างนี้ครับว่า
เอาความไม่จริงมาพูดค่ะ
คือ
แล้วก็บอกว่าโจมตีน้องมาเป็นปีแล้วแล้วทำอะไรน้องไม่ได้ มันแน่อยู่แล้วน้องเขาเป็นเด็กทำอะไรเด็กได้ล่ะ แต่ผู้ใหญ่อะ ไม่แน่ <laughs> นะครับ อ่ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะช่วงนี้มันเงียบไงข่าวคดีเชื่อมจิตมันเงียบนะเอาจริงมันเงียบนะ ก็ไม่รู้ว่าคดีถึงไหนแล้วตอนเนี้ย นะครับ ของพี่อี้พี่อ้อนะครับก็ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร นะครับก็ยังเงียบอยู่นะที่ไป ที่ไปปอทนะของพี่เปียกก็เหมือนกัน นะครับก็ยังเงียบอยู่คือคือที่เงียบเนี่ยคือว่าคือตำรวจนะเขาเขาใช้เวลานะในการทำงานนานนะ มันไม่เหมือนกับคดีที่แบบฟ้องหมิ่นประมาทกันไปฟ้องตรงที่ศาลนะแล้วก็แบบเออแล้วก็ไปขึ้นศาลกันอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันมันแน่อยู่แล้วเพราะว่าศาลต้องนัดไต่สวนไงมันต้องมีไต่สวนไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามีมูลนะคือไปไต่ไปไต่สวนก่อนว่ามีมูลหรือไม่มีมูล นะครับขอแค่ไปแจ้งไปไปยื่นเอกสารที่ศาลปุ๊บล่ะพอ หลักฐานมัน มัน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 พอที่จะ ให้ศาลนี่ต้องเรียกมาไต่สวนมูลฟ้องแต่ถ้าเกิดว่าศาลดูแล้วโอ๊ยมัน มันไม่มีอะไรเลยศาลก็จะ ตีตกไปเลยนะครับก็คือแบบไม่มีการไต่สวนเลยแต่ถ้ามันเออองค์ประกอบมัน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 เยอะอะไรอย่างเงี้ยศาลก็ต้องเรียกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรียกจำเลยไปไต่สวนมูลฟ้องอะไรเงี้ยแล้วก็ไต่ว่ามีมูลหรือไม่มีมูลดังนั้นแล้วคือถ้าคือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามีการฟ้องตรงที่ศาลเข้าไปนี่ก็มีโอกาสที่จะโดนหมายเรียก นะแต่ว่าถ้าเกิดว่า อ่าเรียกไปแล้วเนี่ยจำเลยนี่โดนยกฟ้องขึ้นมาเนี่ยจำเลยฟ้องกับคนที่กล่าวหานี่ซวยนะครับผม <laughs> เออนะครับหนักนะครับทีนี้ก็ไม่ก็เสียเงินนะครับผมอาจจะไม่ติดคุกหรอกอาจจะรอลงอาญาถ้าเป็นความผิดครั้งแรกแต่ผมจะบอกนะคดีเชื่อมจิตนี่ ไม่ใช่คดีเชื่อมจิตกลุ่มเชื่อมจิตนี่เวลาฟ้องนี่พวกคุณฟ้องกันหลายหลายคดีมากถ้าคุณพลาดหนึ่งคดีสองคดี นะครับแล้วพลาดต่อเนื่อง นะครับโอกาสติดคุกมีหรือเปล่าคิดกันเอาเองนะ อันนี้ผมพูดให้เป็นความรู้นะครับทุกท่าน คือทำผิดแบบซ้ำๆอ่ะในศาลนะครับ คิดว่าจะรอดหรือไม่รอด เออ อันนี้ผมพูดให้ข้อคิด มันไม่ใช่ว่าอุ้ยเราอยากจะฟ้องใครก็ฟ้องสุ่มสี่สุ่มห้าหมายความว่าถ้าเราฟ้องไปแล้วชนะเขาอ่ะทุกคดีมันโอเค แต่ถ้าฟ้องไปสิบคดีแล้วแบบ ชนะหนึ่งคดี นะครับแล้วก็ยกแปดคดีอย่างเงี้ยนะครับยกเก้าคดีอย่างเงี้ย นะครับผมแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วโดนฟ้องกลับไปเก้าคดีอย่างเงี้ย นะนี่นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ไม่ได้แบบว่าไปว่าใครแพ้คดีไม่แพ้คดีไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิด <laughs> เออให้เป็นความรู้ครับทุกท่านเอาฟังเขาต่อครับผมฟังเขาต่อ นะ
กองคาราวานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสัญญาณลงมาผ่านลูกหลานและบริวารให้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่ เอาใครก็ตามที่ทำมาขวางมาทำการ เบื้องบน ที่สื่อสัญญาณ มีอุปสรรคแล้วก็มีสิ่งนี้ก็ต้องได้รับผล กรรมทั้งหมดนะครับก็บอกได้เลยว่าไม่ถอยไม่มีถอยไม่มีไม่มีถอยแน่นอน แล้วก็รอรอรับผลกรรมได้เลยนะครับวันนี้ก็คือเป็น
พอทนายธรรมราชพูดว่าไม่มีถอยนี่ แม่นี่น่าจะยิ้มได้แล้วนะยังหน้าบูดหน้าตึงอยู่เลย <laughs> ยิ้มได้แล้วเออจะไปเครียดทำไมนะครับผมเรื่องแค่นี้เอง
เป็นวันดีวันหนึ่งก็ เอ่อเดี๋ยวก็เอาเป็นว่าในเรื่องในเรื่องที่เป็นอุปสรรคที่ทำเนี่ยคือเราไม่ได้ทำเพราะว่าอยากอยากจะโชว์ศักยภาพหรืออยากจะทำอะไรที่มันให้มันเป็นประเด็นแต่ว่าสิ่งที่ทำต่างๆในเรื่องของคดีความเพียงเพราะอีกฝ่ายเนี่ยมาทำให้งานของเอ่อ
ค่ะ
การเผยแผ่ธรรมะ มันมีอุปสรรคเราก็ต้องเคลียร์ปัญหาพวกนั้นออกไปก็เอง
อ่าต้องเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับฝั่งออกไป
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ
มีเหตุผล
ต้องเคลียร์ปัญหาเคลียร์อุปสรรคออกไป เพื่อให้การทำหน้าที่ของผู้ถ่ายทอดธรรมะหรือทำหน้าที่ของ ลูกหลานและก็บริวารที่รับสื่อสัญญาณมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทำงาน นะครับ ทุกท่านก็รับหน้าที่มาผ่านสื่อสัญญาณจึงมีพันธสัญญาเดียวกันที่ต้องมาทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมะ นะครับ เราเป็นพุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติธรรมนะครับไม่ใช่ลัทธิ แล้วก็การเชื่อมจิตตรงบอกอยู่แล้วว่าคืออะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องไนท์สอนก็สอนอะไรวันนี้เดี๋ยวน้องไนท์ก็จะมาสอนในเรื่องข้อธรรมะนะครับให้เห็นกัน ให้ได้พิจารณาในความสามารถในภูมิธรรมภูมิปัญญาของน้องไนท์
อืม ภูมิธรรมภูมิปัญญาอีกแล้ว
ในระหว่างที่ รอน้องไนท์ก็เราเราก็คุยกันสัพเพเหระไปก่อนทีนี้
อ่าเราคุยกันทั่วๆไปก่อนค่ะ
มันมีเยอะกว่านั้นอีกที่ที่เรื่องตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยท่านไหนอยากฟังสดๆเดี๋ยววันงานเชื่อมจิตกันยาเนี่ยเดี๋ยวจะแบบ exclusive เลยตั้งโต๊ะเลย
เบอร์ไอ้กูสิตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะ เปิดใจ
เปิดใจ
แต่ละจุดแต่ละฝ่ายว่าเออเราเจออุปสรรคกันเยอะขนาดนี้ทำไมเรายังมา เอ่อยังหนักแน่นในแนวทางการปฏิบัติแล้วก็ยังยืนยันว่าสิ่งนี้ถูกต้อง
อืม
เอ่อคือใช่แล้วทำไมไม่หนีไม่ถอยทุกคนยังอยู่ครบหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดเอ่อคลิปสัมภาษณ์อาจารย์น้องไนท์ให้ฟังนะคะ
ตรงนี้จะได้ทำที่ฟังด้วย
เป็นคลิปสัมภาษณ์ที่ตอนนี้นะคะโอเค
คือ ก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ครับ ก็คือคนทั้งโลกอะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของคนทั้งโลก
ค่ะ ได้ยินชัดไหมคะ
เออไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยินครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือเป็น เป็นของคนทั้งโลก คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่าน ได้สอน ได้สั่งเป็นคนทั้งโลกไม่มีใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หมายว่าจะมาจดเป็นลิขสิทธิ์ตัวเองนี่ไม่ได้ แล้วจะมาบอกว่าเมื่อจดหรือเขียนไว้ในตำราเล่มใดเล่มหนึ่งแล้วจะบอกว่าอันนั้นมันถูกต้องทั้งหมดเป็นต้องเอาแบบชั้นอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วคนที่จะมาชี้ว่าใครสอนผิดสอนสอนถูกเนี่ย
ตำราเล่มไหน
ก็ไม่ใช่คนทั่วไปต้องเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นน้องไนท์บอกอย่างนี้ ครับอันนี้คือขยายความให้ในประเด็นนี้นะ
อืม เอาอย่างนี้นะครับผมถ้าถ้าอ้างว่าตัวเองเป็นลูกพระพุทธเจ้าอะไรเนี่ยนะครับผม คือเท่าที่เรา รู้ประวัติพุทธประวัติเนาะของพระพุทธเจ้า นะครับพระพุทธเจ้าก็จะออกบวชนะครับผม อ่าแม้แต่พระราหุลก็มาบวช ญาติอะไรต่างๆก็พากันมาบวชมีแต่คนมาบวช คือความหมายคือผมก็เลยจะบอกว่าเอ้า น้องไนท์ก็ต้องไปบวชสิ คือถ้ามาช่วยมนุษย์จริงๆมา พาปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับผม คือน้องไนท์จะต้องมีความใฝ่รู้มากกว่านี้ หมายความว่า มาบวชเณรเพื่อที่จะปฏิบัติธรรม นะครับผมแล้วก็ ศึกษาพระธรรม นะครับอ่า นะครับเรียนเล่าเรียนตั้งใจเรียน นะครับแล้วก็เผยแพร่ นะครับผมเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ว่าไป นะครับ อืม เห็นไหมเผยแพร่หลักธรรมอะไรต่างๆก็เผยแพร่ไป นะครับผม เออ เห็นไหม ทุกท่านคิดเหมือนผมไหม มันถึงจะแบบสมบูรณ์แบบ ที่จะที่น้องไอซ์จะอ้างตัวเองว่าอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะดูดีมากขึ้นขึ้นมาเลยนะ เออ แต่ในทางกลับกันทีเนี้ย น้องไนท์อ้างว่าอ่าใช้ชีวิตปกติเหมือนเด็กทั่วไปมีเล่นเกมมีนั่นมีนี่ อ้าวลูกพระพุทธเจ้าต้องมาเล่นเกมเหรอครับ เออ ระดับอนาคามีนะครับต้องยังเล่นเกมอยู่แล้วครับผมจะอ้างว่าเป็นเด็กไม่เกี่ยวนะ ถ้ารู้ตัวเองว่าตัวเองน่ะมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมครับทุกท่าน เออ ก็ต้องรู้กาลเทศะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในการปฏิบัติอ่า พร้อมที่จะพาชาวพุทธทุกคนนี่นะครับผมไปสู่ยุคมิคสัญญีอะไรเนี่ยที่เขาพูดนี่นะครับ เออ นะจะไปยุคพระศรีอานเนี่ยนะครับผม อืม นี่นะ หรือจะไปยุคไหนอีก นะครับ ยุค เอ ไอ หรือเปล่า นะ เออ มันมันต้อง มันต้องแบบสมบูรณ์แบบ นะครับนี่นี่นี่ผมมองนะ เออฉะนั้นผมว่า มันมันมันต้องเปลี่ยนนะครับผมรูปแบบ <laughs> น้องไนท์ต้องไปบวชก่อน <laughs> นะครับแล้วพาญาติโยมเนี่ยนะครับปฏิบัติ นะครับมันถึงจะถูก เออแต่เนี่ย นะครับโรงเรียนก็ไม่ไป นะครับผม อ้างว่ามีปัญหา นะปัญหาอะไรมันจะนานขนาดนี้นะมันแก้ไขได้ นะครับแต่เหตุที่ไม่ไปเนี่ยมันมีอย่างอื่นหรือเปล่า มันมีอย่างอื่นไหม นะครับอ่าจะต้อง จะต้องแบบเตรียมตัวกันขึ้นศาลหรือเปล่า อ่าหรือว่าจะต้องสอนอ่าธรรมะกันไหม หรือยังไง นะครับการศึกษาภาคบังคับประเทศไทยอยู่ไหน นะครับใครดูแลกฎหมายกระทรวงศึกษาธิการ นะครับผมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ต้องดูแลไหมครับ ผมถามแค่นี้ ผมถามแค่นี้ว่าใครดูแลการศึกษาภาคบังคับ นะครับ เออ เอาละครับทีเนี้ย มันจะเข้าข้อกฎหมายการศึกษาภาคบังคับนะครับทีนี้ เออ นะ นี่ ทุกท่านมันหลายอย่างครับผม อืม
จริงๆตอนที่น้องพูด อันนี้คือตอนที่น้องให้สัมภาษณ์แค่นิดเดียวนะแต่ติดต่อตอนที่ให้การเยอะกว่านี้เยอะ อันนี้แค่นิดเดียว
ก็ ก็ทั้งวันนะครับทั้งวันแล้วก็ในประเด็นนี้ก็คือจะประเด็นเดียวกันที่ ที่จะขึ้นศาลจังหวัดในวันที่สามสิบกันยายนนี้ก็เป็นเรื่องนี้แล้วก็หลักฐานก็จะเพิ่มไปกว่านี้อีกครับเพราะคดีนั้นเป็นคดีอาญา ก็ต้องเพิ่มไปกว่านี้อีกที่ที่ที่จะขึ้นไต่สวนในนั้นหน้าน้องไนท์ก็จะขึ้นไต่สวนเองครับ คือถามรอบไหนก็ก็ตอบแบบนี้แหละผมก็ถามแบบไม่ต้องไม่ต้องซักซ้อมอะไรหรอกกับน้องไนท์นี่มันคือคือไม่ต้องซักซ้อมนะถามอะไรก็ ก็ตอบ
โอ้ถ้าไม่ซักซ้อมเลยเป็นไปได้
ก็ตอบได้ ได้หมด
แล้วรู้สึกว่าพออายุ
หรือ
เพราะฉะนั้นถ้า
ยิ่งมากขึ้นการขยายความอ่ะก็ยิ่งชัดเจนขึ้นนะคะคุณต้อเนาะ คือการขยายความในสิ่งที่ตอบและขยายความให้ฟัง
คือคือ คือเวลาน้องไนท์ตอบอะไรเนี่ยจะจะไม่ ถ้าทุกท่าน ความบทความหนึ่งมันจะมีองค์ประกอบคือมี topic มีเอ่อ main idea main idea ก็คือหัวหัวหัวข้อแต่ละหัวข้อ topic ก็คือหัวข้อหลัก แล้วก็ detail ก็คือรายละเอียดที่มันเป็นยิบย่อยตัวอย่าง example อะไรพวกนี้ แต่สิ่งที่น้องไนท์จะไม่ตอบในเรื่องของ example หรือของ detail หรือของ main idea น้องไนท์จะตอบ topic เลย
Go Inter
ไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรต่างๆมาก็น้องไนท์ตอบในเรื่องของ topic เช่นที่ถามว่าสมาธิการทำสมาธิคืออะไรอ่ะในเอกสารที่ที่ทาง
สุดยอด
มันจะมีคือการบรรยายคำว่าสมาธิก็จะเขียนมี topic มี main idea หนึ่งสองสามสี่การทำสมาธิมีมาแต่เมื่อไหร่ประวัติมียกตัวอย่างนู่นนี่นั่นมีใครทำสมาธิบ้างน้องไนท์ตอบสั้นๆเลย
นี่ โอ้
การทำสมาธิคือ
นี่ แสดงสปิริตออกมาแล้วนะครับผมว่าฉันพูดภาษาอังกฤษได้สอนธรรมะแบบเป็นภาษาอังกฤษน่าจะได้นะเนี่ย ดูจากทนายธรรมราชใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับผมแข็งแรงหนักแน่น แม่นยำ นะครับทุกท่านงานนี้โกอินเตอร์แน่นอนนะครับรอลุ้นได้เลยนะเออ นี่กำลังจะแสดง power ให้กับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างชาติไงที่อยู่ต่างประเทศ นะครับโอ้โห ทุกท่าน อ่ะ สำหรับคลิปนี้มันก็ยี่สิบนาทีเศษๆนะครับผม เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะบอกเลยว่า เทปนี้น่าจะได้ประมาณสักยี่สิบคลิปได้ไหม นะครับวิเคราะห์กันยาวๆผมเป็นคนชอบแบบวิเคราะห์ทุกช็อตทุกคำพูด นะครับนี่คือไลฟ์สไตล์ผมนะผมทำข่าวมาที่ผ่านมาผมก็ผมก็สไตล์นี้ เอาจริงๆนะครับเออ ยกเว้นว่าข่าวที่ไปถ่ายภาคสนามเนี่ยไปไปถ่ายภาคสนามก็จะบรรยายแล้วก็ถ่ายไปเลย อ่าข่าวคดีฆาตกรรมอ่ะเวลาผมไปทำอ่ะก็จะแบบไม่ไม่ได้วิเคราะห์แบบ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 นี้นะมันจะอีกแบบนึงแต่ถ้าวิเคราะห์ข่าวลักษณะนี้ผมก็จะแบบช็อตต่อช็อตอย่างนี้เลยแบบโอ้โหแบบดูรายละเอียด ก็มีผมคนเดียวอ่ะ นะครับ YouTube อ่ะที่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 ละเอียดขนาดนี้นะครับผม เออเก็บทุกเม็ด ช่องอื่นช่องอื่นเนี่ยเขาเขาก็ทำเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้เก็บทุกเม็ดเหมือนกับผมไง เออแต่ผมนี่เก็บทุกเม็ดนะครับก็ฝากติดตามนะครับทุกท่าน ตามกันยาวๆเรื่องนี้คือผมอยากให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนผมก็เลยทำข่าวลักษณะนี้เอาทุกท่าน เอาไว้เจอกัน อี พี ถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ